Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เปิดราคาออกมาแล้วครับสำหรับ REDMAGIC เก้า Pro มือถือเกมมิ่งชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม เล่นเกมแบบลื่นๆ มีไฟ RGB ราคาเริ่มต้น สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ REDMAGIC เก้า Pro มือถือเกมมิ่งรุ่นล่าสุดจากค่ายนูเบียที่เผยโฉมในต่างประเทศไปเมื่อไม่กี่เดือนก่อน วันนี้เดินทางมาเปิดตัวในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วครับ จัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม ตัวท็อป คุมอุณหภูมิอยู่หมัดด้วยพัดลมและระบบระบายความร้อน ไอซ์ สิบสามจุดศูนย์ Magic Cooling System ขนาดใหญ่ เสริมความวิบวับด้วยไฟ RGB ด้านหลังเครื่อง โดยคอราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ โดยในภาพรวมนั้น REDMAGIC เก้า Pro เวอร์ชัน Global โดยไม่มีอะไรที่แตกต่างจากรุ่นที่วางจำหน่ายในประเทศจีน ยกเว้นแค่ขนาดของแรมที่จะขยับมาเริ่มต้นที่ สิบสอง กิกเลยครับ และจะพ่วงมากับ Storage เริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิก โดยจะเป็นแบบความเร็วสูงทั้งคู่ นั่นก็คือ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ และ ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ ตามลำดับ ส่วนแบตเตอรี่ก็ให้มาที่ หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ โดยจะรองรับการชาร์จไวเต็มสปีดที่ แปดสิบ วัตต์ โดยไม่โดนลบสเปคแต่อย่างใดครับ โดยนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ REDMAGIC เก้า Pro ครับ มากันที่ราคาและการวางจำหน่ายนะครับ REDMAGIC เก้า Pro ได้เปิดให้ Pre-order ที่ร้านค้าทางการของ REDMAGIC ผ่าน สาม ช่องทางออนไลน์นั่นก็คือ ไลน์ Official Lazada แล้วก็ Shopee โดยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้เป็นราคาก่อนหักส่วนลดนะครับ โดยจะเริ่มเปิดให้สั่งออเดอร์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไป และสินค้าจะเริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม เป็นต้นไปนั่นเองครับ โดยราคาและความจุสามารถดูได้ตามรูปเลยครับ โดยถ้าหากสั่งซื้อผ่าน ไลน์ Official จะมีโปรโมชั่นก็คือรับส่วนลดเพิ่มเติม หนึ่งพัน บาท แถมฟรี แซด ที อี Wireless Earbuds ครับ และจะแถมอีก REDMAGIC Bag และถ้าหากสั่งซื้อผ่าน Lazada หรือว่า Shopee จะมีโปรโมชั่นนั่นก็คือแถมฟรี แซด ที อี Wireless Earbuds ครับ โดยของแถมนั้นจะมีจำนวนจำกัดนั่นเองครับ ส่วนใครที่เป็นแฟนๆของ REDMAGIC ไม่ควรพลาดนะครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้อีกนะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี